สวัสดี ทักทาย ยามค่ำก่อนนอนอีกเช่นเคยจาก แฟนคลับที่น่ารักของพี่นุชทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่นุช มีเรื่อง จะสารภาพ ก็คือว่า พี่นุชเนี่ย แอบ ซุ่ม ใช้ เซรั่ม ตัวหนึ่งมา เกือบเดือนแล้ว ซึ่ง พี่นุชได้ลองใช้ จาก เอาจริงๆอ่ะ มี หลายๆแบรนด์หลายๆเจ้ามากที่เหมือนกับส่งมาให้พี่นุชเนี่ยลองทดลองใช้ แต่พี่นุชก็ ใช้แล้วก็ไม่รู้สึกว่าอินว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือยังใช้เป็นตัวเก่าตัวเดิมที่พี่นุชเคยขายอยู่ แต่ ตัวเนี้ย ที่พี่นุชซุ่มใช้เนี่ย พอใช้แล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ย มันได้ มันว้าว ริ้วรอยต่างๆเนี่ยลดลงไป เยอะมากเลยนะ ในเวลาแค่ประมาณ ไม่ถึงเดือน เกือบเกือบเดือนนะคะ ก็คือเป็น ตัวนี้จ้า DW Snow เซรั่มนะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับคอลลาเจนตัวที่พี่นุชทานอยู่ตัวนี้นะคะ ก็คือ พี่นุชเนี่ย ได้แถมมา แล้วพี่นุชก็เลย ลองใช้ดูนะ เพราะว่าไปอ่านสรรพคุณแล้วเนี่ย มันน่าสนใจ พี่นุชก็เลย ลองใช้ดูนะคะ แอบซุ่มใช้ดู จะเห็นว่าคลิปหลังๆเนี่ย พี่นุชจะไม่ได้โชว์ตัว เนี่ย ไม่ได้ลงตัวเซรั่มแบบเนี้ยให้ดูนะคะ จะพูดถึงแต่เซรั่มเฉยๆ แต่ว่า ไม่ได้โชว์ตัวเซรั่ม ไม่ได้ทาโชว์แบบนี้นะคะ ความเจ๋งของเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็คือเขามีสารสกัดที่ มันมีประสิทธิภาพ หลายตัว มากๆ แต่ตัวหนึ่งที่พี่นุชรู้สึกว่าเฮ้ย มันเจ๋งมันว้าวนะคะ ก็คือตัว สาหร่ายหิมะนะคะ เจ้าตัวสาหร่ายตัวเนี้ย มันสามารถที่จะ ปรับตัวแล้วก็เติบโตได้ แม้ จะอยู่บนเทือกเขาที่ ปกคลุม ด้วย หิมะ ซึ่งมีอุณหภูมิถึง มีอุณหภูมิประมาณ0องศา เขาก็สามารถที่จะแบบปรับตัว ที่จะอยู่กับสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนั้นได้ ซึ่ง พอเอาเจ้าสาหร่ายตัวนี้มาสกัดนะคะ ก็จะได้สารที่ชื่อว่า คาโรทีนอยด์นะ สารตัวนี้ จะเป็นตัวที่ช่วย ยับยั้ง กระบวนการชราทั้งหลายแหล่ โดยการไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เซรามายใต้ชั้นผิวนะ นอกจากเจ้าสาหร่ายตัวนี้แล้วเนี่ย เซรั่มตัวนี้ยังมีส่วนผสมที่แบบ ว้าวๆอีกหลายตัวเลยนะ อย่างเช่นสารสกัดจากผิวมะนาวที่สกัดเอาสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ระคายเคือง ออกไปหมด จนเหลือแต่สารบำรุงที่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส ลดเลือนสิว ลดเลือนจุดด่างดำ ลดเลือนฝ้ากระต่างๆนะ แล้วก็ ตัว วิตามิน B3 หรือที่เราเรียกว่าไนอาเซรามายนะ แล้วก็ ยังมีอีกหลายตัวพี่นุชจำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่นุชจะมาคุยให้ฟังทีละตัวนะ ว่า เจ้า ตัวเนี้ยมันว้าวยังไงนะคะ แค่ตัวสาหร่ายสีแดงที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยเนี่ย ริ้วรอยแห่งวัยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนี่ก็ว้าวแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฟังกันว่ามีตัวอะไรอีกบ้างนะคะ วันนี้ เอาโปรโมชั่นไปก่อนแน่นอนว่าพี่นุชมาเปิดตัวอย่างนี้จะต้องมีโปรโมชั่นแน่นอน โปรโมชั่นนะคะจากปกติ ขวดละ 390 บาทนะ ปริมาณ 10 ml นะคะ สามารถใช้ได้ประมาณ 1 เดือนนะจ๊ะ 10 ml นี้นะ ก็อย่างที่พี่นุชหยดให้ดูนะ ประมาณ 3 หยดก็ทั่วหน้านะคะ เอาไปเลย 390 เอาไปเลย 2 ขวดนะคะ รับเซรั่มไปเลย 2 ขวด 390 บาท แล้วจัดส่งให้ฟรีกรณีโอนด้วยนะจ๊ะ นี่โปรเซรั่มอยากให้ลอง ประมาณ น่าจะมีลูกค้าพี่นุชประมาณ 50 คนได้ที่พี่นุชยัดตัวเนี้ย ให้ลองไปใช้เหมือนกันนะ หลังจากที่พี่นุชใช้ไปได้อาทิตย์หนึ่งทาซ้ำอีกแล้วชอบจริงๆ พอทาแล้วเขาซึมลงสู่ผิวเลยก็ชอบเนาะ พี่นุชก็ พอใช้ไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันดีและราคาเขาก็ซอฟต์ราคาเขาก็ เบากว่าตัวเก่าที่พี่นุชใช้อยู่อะเยอะอะ พี่นุชก็ แนะนำนะให้ลูกค้าพี่นุชเนี่ยลองเอาไปใช้ดูน่าจะประมาณ 40-50 คนนะคะที่เอาเซรั่มตัวนี้เปิดใจเอาเซรั่มตัวนี้ไปใช้ ปรากฏว่า พี่นุชทักไปถามนะคะประมาณ10กว่าคนทุกคนยืนยันว่า ดี ผิวชุ่มชื้นหน้าชุ่มชื้นหน้าดุ้มหน้านุ่มหน้าเด้งดีนะคะผล การตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะแล้วก็ในรายที่มีปัญหาสิวเนี่ยก็สิวก็ยุบได้ไวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมหลังจากที่เราลงเซรั่มแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคนไม่ใช้ครีมก็สามารถที่จะนอนได้เลยนะเนี่ยผิวก็นุ่มก็เด้งแล้วแต่พี่นุช จะตามด้วย ครีมในดวงใจของเรา ก็คือครีมไข่มุกบัวหิมะเหมือนเดิมนะจ๊ะ พอทาครีมไข่มุกบัวหิมะลงสู่ผิวเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าเย็นๆผิวเบาๆสบายๆเห็นไหมเนี่ย ซึมลงสู่ผิวหมดเลย ยิ่งเราลงเซรั่มไปก่อนเนี่ยมันเหมือนกับตัวเซรั่มเนี่ยเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ใต้ผิวเราใช่ไหมพอเราทาครีมปุ๊บ ครีมก็ซึมลงสู่ผิวทันที เหมือนเขาช่วยเสริมประสิทธิภาพของกันเนาะ เนี่ย อายุเยอะแล้วนะคะ การดูแลการบำรุง ก็ต้อง ให้มันเยอะกว่าวัยรุ่นเขาหน่อยเพราะว่าวัยรุ่นเขาเนี่ยร่างกายเขา จัดการกับพวก มลภาวะต่างๆการผลิตคอลลาเจนอะไรใต้ผิวของเขามันก็ยังดีอ่ะให้เขาใช้ชีวิตยังไงให้เขาทำยังไง ผิวเขาก็ยังใสด้วยความที่อายุเขายังน้อยอะเนาะแต่อย่าง วัยรุ่นอย่างพี่นุชแล้วเนี่ย วัยรุ่นอย่างพี่นุชแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยปละละเลยผิวเนี่ย ไปเลยนะ พังเลยนะ แก่ก่อนวัยเลยอะ แต่ถ้าใครเห็นว่ามันไม่สำคัญก็ไม่เป็นไรเนาะ มันแล้วแต่แบบมุมมองของแต่ละคน แต่สำหรับพี่นุชเนี่ยบางทีเวลาที่ เราไปไหนกับลูกอย่างเงี้ย เราไปไหนกับลูก ไปไหนกับ แฟนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า เรา เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราดูแก่กว่าแม่เพื่อนอย่างเงี้ย แม่ของลูกเพื่อนอะไรเงี้ย บางทีลูกเราคงไม่พูดหรอกแต่ว่าใช่ไหม เราก็คิดแหละ ในทางกลับกัน เวลาที่ พี่นุชไป โรงเรียนลูกประชุมผู้ปกครองหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณครูชมว่านี่แม่ของกุลนุชเหรออะไรอย่างเงี้ย ทำไมโอ๊ยยังเด็กอยู่เลย คุณแม่ยังสาวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือ เราก็รู้สึกดีอะเนาะ เราก็เห็นลูกยิ้มอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกดีอะ สวยเพื่อคนที่เรารักนะคะ อย่างน้อยเนี่ย ผิวที่มัน เกลี้ยงเนียน ปราศจากสิว ปราศจากฝ้า มันก็ทำให้เราดูดีขึ้นมาระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้หน้าตาสวยอะไร แต่ว่าแค่ผิวดีก็ช่วยเราได้เยอะทีเดียวนะคะ ช่วยเราได้เยอะมากทีเดียว เดี๋ยว พี่นุชจะจัดเซต โปร ลดสำหรับคนที่ รับเป็นเซตด้วย ก็คืออย่างถ้ารับเป็นเซต ครีมด้วย ครีมด้วย แล้วก็ ครีมด้วย แล้วก็เซรั่มด้วย แล้วก็ สบู่ด้วย อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะจัดเซตก็คือว่า รับไปเซตหนึ่งได้ครบเลย แบบที่พี่นุชใช้ หรือถ้าใครที่มีครีมบัวหิมะอยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะซื้อ ตัวนี้ได้ในราคาโปรโมชั่นก็คือ 1 แถม 1 ก็คือ 390 ได้ไปเลย 2 ขวด หรือถ้าจะเอาตัวนี้ขวดเดียว กับ ครีมบัวหิมะก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยว พี่นุชไปคำนวณก่อน ว่าจะลดได้เท่าไหร่นะ แล้วก็ทักมาถามกันส่วนตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าคิดโปรออกแล้วก็เดี๋ยวจะมาประกาศโปรอีกทีหนึ่ง ถ้าซื้อเซ็ตครบเซ็ตนะ แล้วก็เหมือนเดิม ก่อนนอนก็ทานคอลลาเจนเพื่อ บำรุงสุขภาพด้วย แล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสร้างความสวย สร้างผิวใส นะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกบ้านนะคะ อยากแนะนำจริงๆตัวเนี้ย อยากให้เอาไปใช้จริงๆนะคะ ถ้าใครงบน้อย อยากได้ ขวดเดียว ทักมา <laughs> ส่วนตัวนะ แต่ยังไงพี่นุชก็อยากให้แบบซื้อ1แถม1เนี่ยไปใช้ พี่นุชรับประกันเลยตัวพี่นุชใช้เองเนี่ย ประมาณสัปดาห์แรกอะรู้สึกได้แล้วนะถึงว่า ผิวมันนุ่มชุ่มชื่น ก็ยังคิดว่าเฮ้ยถ้าแค่ว่าคุณภาพมันพอฟัดพอเหวี่ยงกับตัวเก่าเนี่ยตัวนี้ก็น่าใช้มากกว่าเพราะว่าราคาดีกว่าราคาเบากว่ามากเลยยิ่งในยุคโควิดอย่างนี้เราต้องประหยัดกันใช่ไหม แต่ปรากฏว่าใช้ไปใช้ไปมีความรู้สึกว่า มันดีกว่าเซรั่มตัวเก่าที่พี่นุชใช้พี่นุชก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน แต่ถ้าถามว่า คนที่เคยใช้เซรั่มตัวเก่าที่พี่นุชขายแล้วชอบ ถ้าจะยังซื้อ ถ้าอยากจะซื้อตัวนั้นยังซื้อได้ไหมยังซื้อได้นะพี่นุชก็ยังขายอยู่เพียงแต่แค่ว่าตัวพี่นุชเนี่ยมาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ราคามันซอฟต์กว่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าทาแล้วเนี่ยชอบมากกว่านะคะแต่ถ้าใครชอบตัวเก่าก็ยังสามารถที่จะซื้อตัวเก่าได้นะจ๊ะโอเควันนี้ไปแล้วฝันดีทุกบ้านนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้พี่นุชด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นุชว่าจะทำคลิปพี่นุชว่าจะสครับหน้าแหละแล้วก็จะทำคลิปแบ่งปันด้วยนะคะพรุ่งนี้จะสครับ สิวเซียนสครับจุดด่างดำสครับเอา เซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกนะคะสครับมีแค่2อย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิปแบ่งปันนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ